ในบางครั้งหน้าตาหรือบุคลิกก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะครับว่าเราเองจะมีคู่ครองเพราะว่าสไตล์การใช้ชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานก็มีส่วนในการเลือกคู่ครองด้วยเหมือนกันนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานี่ครับคุณพระเอกของเรามาเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดซึ่งวันๆพระเอกของเราก็ไม่ได้ทำอะไรเอาแต่เล่นมือถือทั้งวันจนทางด้านคุณลุงของมันก็เดินเข้ามาถามนะครับว่าแกจะไม่ทำอะไรนอกจากเล่นมือถือเลยเหรอพระเอกของเราก็เลยได้ตอบไปนี่ครับว่าลุงจะให้ผมทำอะไรล่ะก็แถวนี้มันไม่มีอะไรให้ทำเลยมีแต่ไปไร่ไปสวนใครจะอยากไปหรอครับว่าแต่มีที่ชาร์จให้ผมชาร์จบ้างไหมครับพอดีสายชาร์จผมมันเสียนะครับของฉันมันชาร์จของแกไม่ได้หรอกมันเป็นรุ่นเก่าต้องไปซื้อใหม่ในเมืองนู่นแต่ว่าวันนี้ฉันคงพาไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเย็นมากแล้วพระเอกของเราก็ออกลูกเซ็งอยู่นิดนึงนะครับคุณลุงก็เลยได้บอกว่าถ้าแกรีบก็ไปยืมข้างบ้านสิเขาน่าจะมีอยู่หรอกเพราะว่าก็เป็นวัยรุ่นเหมือนแกทางด้านพระเอกของเราก็เลยนั่งเล่นมือถือต่อได้สักพักหนึ่งแบตมันก็หมดพระเอกของเราก็เลยรีบมาหาข้างบ้านจ้าเอกเป็นนางเอกของเราที่กำลังมาเก็บผ้าอยู่พระเอกของเราก็เลยได้ขอยืมสายชาร์จนางเอกของเราก็เลยพาเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้หาสายชาร์จให้กับพระเอกของเราแต่ว่าระหว่างที่หาอยู่เธอเองก็ไม่ค่อยจะระวังตัวพระเอกของเราก็มีแอบมองอยู่นิดนึงด้วยนะครับหลังจากที่นางเอกของเราหาสายชาร์จได้สักพักหนึ่งเธอเองก็ได้จ้าเอเรียบร้อยก็เลยได้บอกกับพระเอกของเราว่าเอาโทรศัพท์มาสิเดี๋ยวฉันจะไปชาร์จให้เพราะว่าให้เอากลับไปชาร์จที่บ้านไม่ได้ฉันเองก็ต้องใช้เหมือนกันพระเอกของเราก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ให้จากนั้นทั้งสองคนก็เลยมานั่งจิบชาด้วยกันระหว่างนั้นนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าเธอไปอยู่ที่ไหนหรอพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าผมอยู่ที่กรุงเทพครับแล้วอยู่ที่นั่นสนุกไหมอ๋อก็เรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็คงจะสนุกกว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมเพราะว่าแถวนี้พวกเพื่อนๆฉันก็ไปอยู่ที่ในเมืองหมดแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียวบางทีก็รู้สึกน่าเบื่ออยู่เหมือนกันแล้วถ้าเบื่อทำไมพี่ไม่ย้ายไปอยู่กรุงเทพด้วยกันล่ะครับไปหาอะไรทำที่นู่นดีกว่าอยู่แถวนี้ไม่เห็นจะมีอะไรทำเลยจริงๆฉันเองก็อยากไปเหมือนกันแหละแต่ว่าก็ต้องอยู่ดูแลคุณพ่อจะปล่อยให้คุณพ่ออยู่คนเดียวได้ยังไงหลังจากถามทุกสุขดิบกันเรียบร้อยทั้งสองคนก็เลยนั่งพูดคุยกันเล่นตามประสาหนุ่มสาวนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นพระเอกของเรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยมันเองก็นั่งกินข้าวอยู่ทางด้านคุณลุงก็เลยเดินมาบอกพระเอกของเรานะครับว่าพรุ่งนี้ไปซื้อสายชาร์จแต่เช้าเลยนะเพราะว่าฉันจะต้องกลับมาดูแลสวนพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรผมไม่ต้องไปซื้อก็ได้ครับเดี๋ยวไปยืมพี่ข้างบ้านก็ได้ทางด้านคุณลุงได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดแกล้งหลานไปนิดนึงนะครับว่าแกชอบเขาหรือเปล่าเนี่ยทางด้านพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธเลยนะครับจากนั้นคุณลุงก็เลยได้บอกว่าแกชอบเขาไม่ได้นะเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ในเมืองพอพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบหน้าเสียไปนิดนึงนะครับจากนั้นมันเองก็เลยได้บอกว่าผมอิ่มแล้วขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับฉันลืมบอกแกไปเลยว่าวันนี้น้ำบ้านเรามันไม่ไหลจะต้องไปอาศัยข้างบ้านอีกแล้วแหละพอพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็อารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงนะครับจากนั้นมันเองก็เลยรีบขอตัวไปอาบน้ำแล้วสักพักหนึ่งก็ได้มาถึงบ้านนางเอกของเราเรียบร้อยเปิดประตูออกมาจ้าเอกกับคุณพ่อนางเอกพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมขอใช้ห้องน้ำหน่อยละกันนะครับที่บ้านผมน้ำไม่ไหล อ๋อตามสบายเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดตรงนั้นได้เลยนะจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ขอตัวอาบน้ำแต่ว่าระหว่างที่อาบอยู่นางเอกของเราก็เปิดประตูมาจ้าเอซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยทั้งคู่นะครับจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ขอโทษและขอตัวกลับบ้านแต่ว่าก็ยังไม่ถึงบ้านเพราะพระเอกของเราแอบมาส่องอยู่ตรงหน้าต่างเช้าวันต่อมาพระเอกของเราก็เข้ามายืมสายชาร์จนางเอกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็เรียกตั้งนานแม่งเอกของเราก็ไม่มีเสียงตอบรับมันเองก็เลยเดินหาทั่วบ้านแล้วก็ได้จ้าเอกกับนางเอกของเราที่กำลังนอนกลางวันอยู่ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ระวังตัวแถมแต่งตัวก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยพระเอกของเราก็เลยมีอารมณ์ชั่ววูบพุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็ยืนล้างจานอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็เป็นคุณลุงกับพระเอกของเราเดินเข้ามาทางด้านคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาต้อนรับแล้วก็ได้ถามว่าวันนี้มีอะไรกันหรือเปล่าทางด้านคุณลุงพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับวันนี้เรามาดื่มด้วยกันหน่อยสิฉันได้เครื่องดื่มชั้นดีมาด้วยขวดนึงทางด้านคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยรีบเชิญคุณลุงพระเอกของเราเข้ามาในบ้านส่วนพระเอกของเราก็ยืนมองนางเอกของเราอยู่สักพักหนึ่งจากนั้นมันเองก็เลยได้บอกว่าผมขอโทษนะครับพี่นางเอกของเราก็ออกลูกโมโหอยู่นิดนึงนะครับว่าทำขนาดนั้นยังมีหน้ามากล้าขอโทษอีกหรอพี่จะไม่บอกเรื่องอวันกับใครใช่ไหมครับจะให้ฉันบอกใครได้ยังไงล่ะถ้าขืนบอกไปฉันต่างหากที่น่าอายหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็จะล้างจานต่อแต่ว่าทางด้านพระเอกของเราก็เดินเข้ามากวนจนนางเอกของเราก็ออกลูกหงุดหงิดแล้วก็ได้บ่นให้นี่ครับว่านายยังไม่สำนึกอีกหรอเนี่ยจากนั้นเธอเองก็เลยพยายามจะเดินออกไปแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ละความพยายามออกลูกตื้อจนนางเอกของเราก็ต้องใจอ่อนนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านพระเอกของเราก็เข้ามาหานางเอกเหมือนเดิมนะครับพอมาถึงทั้งสองคนก็จ้องหน้ากันอยู่ได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้เชิญพระเอกของเราเข้ามาในบ้านจากนั้นก็เลยได้บอกว่าฉันเองก็คงปฏิเสธเธอไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกดีหน่อยสินานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาตาลุงสองคนก็เข้ามานั่งกินข้าวแล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องการทำไร่ทำสวนด้วยกันส่วนทางด้านพระเอกของเราก็ตามคุณลุงมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้าไปหานางเอกซึ่งนางเอกของเราก็มีแอบบ่นให้อยู่นิดนึงนะครับว่านายเนี่ยมันทุกวันเลยนะนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ2 วันต่อมาพระเอกของเราเริ่มหนักขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนดึกนางเอกกับคุณพ่อก็นอนหลับฝันดีทางด้านพระเอกของเราก็เดินเข้ามาในบ้านจนนางเอกของเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งเธอเองก็รู้ตัวแล้วก็หันมองไปจ้าเอกกับพระเอกของเราทางด้านพระเอกของเราพอเห็นนางเอกลุกขึ้นมามันเองก็เดินตรงเข้ามาเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็พยายามปฏิเสธเพราะว่าเมื่อกลางวันก็เจอกันแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนานแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านแฟนนางเอกของเราก็เข้ามาหานางเอกที่บ้านนะครับพอมาถึงก็ได้กล่าวขอโทษนางเอกของเราที่มันเองเนี่ยไปทำงานในเมืองแล้วก็ไม่ได้มาหานางเอกของเราเลยซึ่งพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ได้ด่าคุณแฟนไปนะครับว่าเธอคิดว่าฉันโง่หรอเธอมีแฟนอยู่ที่ในเมืองแล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะทางด้านคุณแฟนก็พยายามงอและขอคืนดีนางเอกของเราแต่ว่าเธอเองก็ใจแข็งนะครับก็ได้ไล่คุณแฟนไป จากนั้นคุณแฟนนางเอกของเราก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านนางเอกของเราก็เลยยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เดินเข้ามานางเอกของเราก็เลยหันไปบอกนะครับว่ายังไม่กลับอีกหรอพระเอกของเราก็ยืนงงนะครับก็เลยได้ถามว่ามีเรื่องอะไรเหรอครับนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบกระชากแขนพระเอกของเราเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้เปิดอันติใส่พร้อมกับความโมโห ซึ่งระหว่างนั้นพระเอกของเราก็พยายามถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรแต่เธอเองไม่ได้ตอบนะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ถามพระเอกว่าเธออยู่กับฉันเธอมีความสุขไหมพระเอกของเราก็รีบตอบเลยนะครับว่ามีความสุขสิครับถ้ามีความสุขแล้วเธอจะอยู่ที่นี่กับฉันหรือเปล่าพระเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับนางเอกของเราก็เหมือนจะรู้แล้วเธอเองก็เลยได้บอกว่าถ้าเธอลำบากใจก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านนะครับ2 วันต่อมาพระเอกของเราก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพเรียบร้อยมันเองก็เข้ามาลาคุณพ่อนางเอกของเราซึ่งระหว่างนั้นนางเอกของเราก็เดินออกมาเก็บผ้าอยู่ก็ได้หันไปจ้าเอพระเอกของเราซึ่งเธอเองก็รู้สึกโมโหและก็น้อยใจตัวเองมากๆนะครับที่ไม่ว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาในชีวิตก็ไม่เคยคิดจะจริงจังกับเธอส่วนทางด้านพระเอกของเราหลังจากลาคุณพ่อนางเอกเรียบร้อยมันเองก็เลยได้ขอตัวกลับกรุงเทพส่วนคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยเดินกลับมาหานางเอกแล้วก็ได้บอกว่าชีวิตในเมืองมันน่าจะมีความสุขมากๆลูกไม่อยากไปกับเขาบ้างหรอนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าหนูปล่อยให้คุณพ่ออยู่คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ